สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มน้ำนะครับ ที่ใช้กับถังน้ำในการดูดน้ำออกมานะครับ เพื่อกรอกกับขวดหรือว่าใช้กินเลยนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ที่ให้ตัวมาในกล่องนะครับ จะมีตัวปั๊มตัวปั๊มนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จ สายชาร์จมินิ ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายสายปั๊มที่ใส่เข้าไปในถังนะครับ ในการดูดน้ำขึ้นมา ตัวนี้ความยาวจะให้มาอยู่ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ให้ให้มายาวพอสมควร แล้วก็จะมีตัวท่อในการต่อ ต่อเพื่อเพื่อดึงน้ำออกมาจากตัวปั๊มนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ อันนี้ท่อตัวนี้ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปแรงๆหน่อยนะครับ ให้มันสุด มันจะเหนียวนะครับ แล้วก็ ด้าน ด้านนี้เอาไว้ในในถังนะครับ อีกด้านนี้คือไว้ต่อด้านล่าง ด้านเลยครับ โอเค ใส่ให้แน่นนะครับผม อ่า พอดีผมหาขวดถังน้ำไม่ได้นะครับ จะใช้เป็นขวดน้ำ ขนาดร้อยห้าสิบ เอ้ย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยลิตรนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมุมกล้องนะครับ นี่ครับ ผมจะใช้เป็นขวดนี้นะ ในการทดสอบ นำสายใส่เข้าไปใน ในขวดเลยนะครับ ถ้าเป็นขวดใหญ่มันก็จะพอดีกับ ฝาขวดพอดีนะครับ ตรงนี้ นี่จะขวดเล็กแต่ก็ใช้ได้ครับ นะครับ สามารถใช้งานก็คือกดได้เลยครับ กดหนึ่งครั้งมันก็จะทำงานเลยครับ แล้วก็ปล่อยได้เลย นี่นะครับ จะหยุดทำงานก็คือกดอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นครับ การใช้งานง่ายนิดเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจ สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับผม